สวัสดีครับทุกคนขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชื่อนายสมชาตินะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อไอนะครับ จะเรียกเป็นไอซี่นะครับ หรือว่าจะเรียกเป็นไอซ์ก็ได้นะครับ บุคลิกก็เป็นคนง่าย ๆนะครับ เข้ากับทุกคนได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นกันเองกับทุกคนนะครับ แนวท่องเที่ยวที่ชอบนะครับ ส่วนมากเนี่ยเนื่องจากตอนนี้ผมอยู่ในระยองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ที่ไปบ่อยที่สุดก็จะเป็นทะเลนะครับ ใกล้ๆบ้านผมก็จะเป็นหาด PMY นะครับ แล้วก็จะเป็นหาดแหลมเจริญนะครับ หาดสุชาดา คือมีเยอะแยะมากมายหลายหาดเลยครับ เรารู้สึกว่าเราก็ชอบไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราไปทะเลเนี่ยมันเห็นพื้นที่กว้างๆนะครับแล้วก็มี activity อะไรให้เราทำได้หลายอย่างเลยครับ ที่สำคัญนะครับ อาหารทะเลอร่อยมากๆ และส่วนมากนะครับ อาหารทะเลก็จะสดราคาก็ไม่แพงมากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรามาในแหล่งนะครับ มาในพื้นที่ที่เป็นของทะเลอยู่แล้ว ผู้คนไม่พลุกพล่านไม่แออัดนะครับ มันทำให้เราสามารถที่จะชิลได้ โดยเฉพาะตอนเย็นเนี่ยครับที่พระอาทิตย์จะตกดินเนี่ยผมเห็นหลายๆ คนเลยบางคนก็นั่งจิบ เบียร์จิบชาจิบอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สิ่งที่อยากได้นะครับ จากการทำคลิปท่องเที่ยวของไอนะครับไออยากให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของไอนะครับ มีความสุขไปกับคลิปของไอนะครับเวลาที่ไอไปเห็นที่สวยๆงามๆนะครับ เห็นน้ำตก เห็นภูเขา เห็นทะเล หรือว่าจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆเราก็อยากจะถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ เราอยากให้คนที่มาดูคลิปของเราเนี่ยดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ดูด้วยความอิ่มเอม ดูด้วยความรู้สึกมีความสุข เขาก็อยากมาที่ที่เราไปเหมือนกันนะ เขาอยากมาที่ที่เราสื่อให้ดูว่ามันสวยมันน่าไปนะครับ เราดูด้วยตัวเองเรายังมีความสุขเลย เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะแบ่งปัน อยากจะแชร์ความรู้สึกมีความสุข ความรู้สึกสวย ความรู้สึกมหัศจรรย์ wonderful ต่างๆนะครับ ให้กับคนที่ดูคลิปของเรา เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับ ก็ในระยองก็หนักอยู่พอสมควรครับ แล้วก็ทุกที่ก็หนักเหมือนกันนะครับ ด้วยการเดินทางในระยองมันไม่ง่ายครับ เพราะว่ารถขนส่งรถโดยสารเนี่ยมันไปได้ยากมาก เวลาที่เราจะไปในแต่ละสถานที่นะครับ มันก็จะใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะเพื่อนๆ จริงๆไอพร้อมมาตั้งนานแล้วครับ แล้วก็ได้เริ่มทำไปบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามดูคลิปต่างๆ ที่ไอซ์เคยถ่ายไว้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นที่ในระยองเยอะหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้ออกไป move on ข้างนอกเนอะหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆนะครับ จะได้รู้จักกับคนใหม่ๆนะครับ ผู้ติดตามใหม่ๆน่ารักน่ารักนะครับ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำช่องเหมือนไอซ์นะครับ ขอให้ช่องปัง ช่องเฮง ช่องดังนะครับ ในเร็ววันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับกดคอมเมนต์แนะนำตัวเองรู้จักกันไว้ได้นะครับ ทุกคนขอบคุณครับ สวัสดีครับลาไปก่อนบ๊าย